สำหรับ อี พี นี้ลูกค้าสอบถามมาว่าเขาจะแต่งผ้าม่านคอนโดกับ จัดแต่งภายในห้องยังไง ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับลำดับแรกเนี่ยก็คือแต่งผ้าม่านคอนโดก่อนสำหรับผ้าม่านคอนโดเนี่ยผมเคยให้ทริคในการแต่งไปแบบ ได้หลากหลายนะครับผมเลือกสีผ้าม่านเนี่ยคุมโทนกับสีภายในห้องนะครับสมมุติว่าสีภายในห้องอ่ะจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สีใช่ไหมครับเลือกสีผ้าม่านมาหนึ่งเฉดนะครับไปจับคู่กับเฟอร์นิเจอร์จะชิ้นใดชิ้นหนึ่งในในในห้องก็ได้อย่างเช่นโต๊ะตู้เตียงหมอนผ้าห่มโซฟา เอ่อกรอบรูป ทำได้หมดนะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็คือไล่เฉดสีให้มันเรียงอุณหภูมิกันก็ได้คืออย่าให้มัน ตัดกันเยอะเท่านั้นเองเป็นห้องแบบสี่คูณสี่ซึ่งมันไม่สามารถ วางอะไรได้เยอะใช่ไหมครับทุกพื้นที่เนี่ยเราจะใช้กันแบบ ใช้ประโยชน์ได้เต็มทุกอนูจริงๆนะครับโต๊ะตู้เตียงเนี่ย เอ่ออาจจะ วางชิดกันนะครับแต่ว่า เราจะใช้สูตรในการแบ่งสัดส่วนแบบนี้หนึ่งในสี่ส่วนเราจะ ล้อมรอบด้วยเฟอร์นิเจอร์ในห้องละเพราะว่ามันมีข้อจำกัดทางพื้นที่จริงๆนะครับสำหรับชาวคอนโดชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยถ้าเกิดมีคำถามอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลมา ช่วยในการแก้ปัญหาหรือไอเดียในการตกแต่งบ้านได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ไปก่อน